เริ่มเลยแหละ
ถ้าถูกก็กลับพม่าเลยนะ
กลับเลย
พม่าตาย13แล้วเนาะ
ใบยี่เดี๋ยวก็ตายยี่แต่
อืม
เลยนะ
อืม
ไปน้องทางคนทางที่สี่คนคนใดก็ละดี
อืม
ทำช้าๆหน่อยนะ
ประเทศ
เยอะ
ฮะ
ประเทศอังกฤษไม่
ทำช้าๆไปเรื่อยๆไง
เอาพม่าแล้ว
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ก็คือไอออนไลน์เนี่ยนะเขาไม่ชอบ
อืม เออ
อังกฤษก็ไม่ชอบก็ชอบองซาน
นั่นแหละ
เพราะองซานผัวก็เป็นคนอังกฤษใช่ไหม
อืม
ผัวก็เป็นอังกฤษ
ผัวเป็นอังกฤษ
อังกฤษ
อ่า
ผัวมีสองคนอยู่ตายแล้วมันใจคนหนึ่งเก่งคนหนึ่งมัน
ของทนก็ไม่มีใครชอบ
เขาไม่เอาเขาบอกเลิกเลิกคุยแล้ว
นี่นะ
อืม
กับออนไลน์
เขาเป็นคนอังกฤษไหน
ตรงแล้ว
อืม ตรงนี้ก็เก็บเก็บเก็บ
เชื่อม
อันนี้ต้องมันต้อง45 องศาใช่ไหม
ไหน
ตัว เราต้องทะแยง45ไหม
ดูเชื่อมนะ
เออ
แล้วแต่ถนัด
อืม
ดูลุ
มันขาดเลย
จะโชว์สเต็ป
เออ
อืม
นี่นะ เอาตัวนี้ก่อน เหล็กบางหรือเหล็กหนานี่
หนาถ้าตัวหนาตัวเนี้ย
ต้นหนา
หนาทำไมถึงทะลุ
เมื่อกี้มันนานจัดไง
แต่หนาจริงๆไม่ทะลุนะ
อืม
เดือดร้อนทุกคน
ตัวที่เราไปทำหลังคารอบหลังคา
เปลี่ยนรถใส่ยากเขา
นี่จะได้ให้ไปเลย
เดี๋ยวตัวเลยไม่ได้ลงมาเลย
แล้วตัว ทนายมาหรือเปล่าเมื่อเช้า
มาแล้วเลยสุดลิ้นอ่ะ เออทำอย่างนี้
อืม
อืมเสร็จใช่ไหม
อืม
แล้วก็เห็นรถตายมานี่มานี่มานี่
สุดยอดเลย
ทางทะลุเราก็ไม่ต้องเคาะ
เออฮะ
อืมเอา
อ่าเรียบร้อย
องซานซูจี เขาไปอยู่ ฝรั่ง
เออจับสองคนเราอีกคนนึงก็ไปที่เนาะ
ตั้งแต่เล็กๆอืม
แต่ มีน้องเลย
เออสองคนก็ทำอย่างนี้เนาะ
อืม
นี่อเมริกัน
อืมใช่แล้วก็เขาไปอยู่ตั้งแต่เล็ก
ตรงดิก
ฮะ
ๆทีนี้เขาเอาแบบฝรั่งมาอยู่พม่า
ตรงดิก
คือเท่ากันเลย
ตรงไหม
ตรงไง
จนรวยก็เท่ากันทีนี้ออนไลน์ไม่เข้า
ทำเสร็จแล้วก็นั่งดูก่อนแห้งก่อนแล้วก็
อืมออนไลน์ไม่เข้าเขาก็เลย
รดน้ำแล้วก็ใส่อีก
อืมดักเอาเลยนะ
เออ
เอา
เออทำให้เขาเลย
เอายัดเอาซะ
เรียบร้อย
ไว้เราไว้ไหนไม่รู้มันจะไว้
3 นาที